เดี๋ยววันนี้มาเสนอตัว มิตซู สามสูบเครื่องไดเรกนะสามสูบสิบแปดแรง อ่ะ เป็นรุ่นใหม่แล้วตรงที่ว่า เกียร์อยู่ข้างครับ ครับเกียร์อยู่ข้าง แล้วก็เป็นพื้นเรียบนะครับ ยกขึ้นยกลงอยู่นี่นะครับ เป็นแมนนวลธรรมดานะครับหางหลัง แบบนี้ครับ ครับ ราคาแปดหมื่นเก้าสิบแปดแรงนะครับ ล้อล้อหลังเนี่ย แปดจุดสาม ยี่สิบสอง ถ้าจำไม่ผิด แปดจุดสาม ยี่สิบสอง ใช่ป่าวะ แปดจุดสาม ยี่สิบสอง เอ้า แปดจุดสาม ยี่สิบสี่อ๋อ แปดจุดสาม ยี่สิบสี่ นะยาง แปดจุดสาม ยี่สิบสี่ หน้า ก็หกขีดสิบสี่อ่า หกขีดสิบสี่ครับ ตัวนี้เป็น ไม่เล็กนะไม่เล็กนะสิบแปดแรงไม่เล็กนะครับเป็นเครื่องไดเรกแล้วนะสวยเครื่องสวยนะครับเอาตั้งดีนะครับเดิมๆมาเลยนะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทในราคาย่อมๆที่ได้สิบแปดแรงรถกว้างอยู่เมตรสิบ ประมาณนั้น อ่าน้องเพลองสตาร์ทดิลูก เป็นเครื่องไดเรกไม่ต้องเผาหัวนะครับไม่ต้องเผาหัวดับก็เป็นดับกุญแจครับ ครับ เป็นดับกุญแจใช่ไหม เป็นดับกุญแจแล้วเหมือนกันเครื่องไดเรกไม่ต้องเผาหัวครับเช้ามาเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลยครับ อ่าหางขึ้นยกขึ้นยกลงเพ ตัวนี้มาพร้อมแขนหลังแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องแปลงแขนหลังด้วย อีก สามสี่พันห้าพันอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องแปลง แต่ไม่มีตัวลากมาครับแค่นั้นเองแขนกลางถ้าเป็นของไทย อาจจะติดอุปกรณ์มันอาจจะยาวมาถึงแขนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเอายกชุดนี้ออก แล้วใส่แขนกลางไปแทนนะครับเดี๋ยวผมแถมให้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สามสูบไดเรกแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะ พี ที โอ เหรอลูก พี ที โอ มีสามเกียร์ใช่ไหมคันนี้ ไม่มีกลับมีสามเกียร์ไม่เหมือนตัวนู้นนะ ใช้ได้ทุกเกียร์สอง สาม ใช้ได้ทุกเกียร์ครับโอเค ใช้ได้ทุกเกียร์ แล้วก็ พี ที โอ อยู่ฝั่งนู้นครับหนึ่ง หนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสองสาม นะแล้วก็มาฝั่งนี้ครับก็จะเป็น low high ก็จะเป็นหกเกียร์เกียร์ก็อยู่ด้านข้างแล้วหนึ่งสองสามถอยหลังโอเค แล้วก็มี four ตัวนี้เข้า four เข้าสองอันนี้เข้า four เวลานั้นก็ดึงก็มางี้งี้อย่างเดียวครับอย่างนี้ ครับแล้วก็ดึงไปอย่างนี้ครับเข้า four นะครับนะ ตรงนี้สองตรงนี้ four พื้นเป็นพื้นเรียบแล้วนะ เครื่อง <coughs> เครื่องดี เครื่องดีเลย ผมเปิดเอง จัดไป นี่ เครื่อง สวยๆเลยนะเครื่องสวยเลย เออให้ดูเลยสวยจริงนะ อ่า สวยจริงเครื่องสามสูบ นะ สิบแปดแรง ไม่โมะเซะเลยอ๊บ โอเคมะน้ำก็ยังเขียวโอเคจะได้ ตามนั้นนะไม่มีดันไม่มีอะไรสวยงาม โอเค แปดหมื่นเก้าพันบาท ดูรอบๆสวยนะเพเปิดไฟลูก โอเคไฟติดสูงต่ำเรียบร้อยนะไฟเลี้ยว มาจากนอกอย่างนี้เลย แปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ใช่สิบสี่ไม่ใช่สิบห้าไม่ใช่สิบหกแต่เป็นตัวสามสูบเครื่องไดเรกสิบสี่แรงราคาเบาๆนะสำหรับ Mitsubishi เอ็ม ที สิบแปดแรง โฟร์ ดับเบิลยู ดี สวยอย่างนี้เลย เอามือชี้แล้วมันมัว โอเคตามนั้น รถไม่เล็กนะลูกชายผมอายุสิบหกนะ อ่าคันเร่งอยู่ตรงกลางโอเคน้องเพลองเลยครับลูก ครับ รถสวยครับนิ่มครับขับดี ใช้งานง่ายไม่นุ่นไม่นวลไม่ยุ่งยาก ครับ พวงมาลัยธรรมดานะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทกับสิบแปดแรงนะใครจะใส่เครื่องตัดหญ้าก็ได้ อ่า ถอยหลังเนียนๆเลย โอเค เป็นเกียร์ข้างแล้วขับง่ายนะ สวยๆแบบนี้เลย ฝากไว้อีกคันนะครับกับ Mitsubishi เอ็ม ที สิบแปดแรงนะสามสูบเครื่องไดเรกโฟร์วิลไดขับเครื่องสี่ล้อสองเพลา ในราคาเบาๆห้าหมื่นเอ้ย แปดหมื่นเก้าพัน บาทพ่อไปพูดพวก ชอบถูกอ่ะ ผมชอบขายถูก ห้าหมื่นยังมาไม่ได้เลยแปดหมื่นเก้าพัน บาทขายเลย โทรมาคุยชอบ เดี๋ยวผมส่งให้ราคานี้ นะ โอเคตามนั้นขอบคุณครับ